สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการอร่อยชัวร์กับพวกคุณหนึ่งครับผม วันนี้นะครับจะเป็นเมนูมาม่าต้มยำแห้งนะครับผมทานแบบแห้งๆนะครับผมไม่ต้องทานน้ำนะครับสำหรับมาม่าต้มยำแห้งนะครับก็เป็นเมนูที่เรา สามารถที่จะทำทานกันเองอยู่ที่บ้านนะครับก็คือใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับต้มยำธรรมดานะครับแต่ว่าเราเพิ่มสารอาหารเข้าไปนะครับเรามาดูในส่วนผสมแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันแรกก็คือเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ เนื้อหมูสับนะครับกากหมูครับ เครื่องต้มยำครับ ถั่วงอกนะครับน้ำซุปนะครับ พริกป่นนะครับ น้ำตาล น้ำปลา น้ำมะนาว ถั่วป่นนะครับ หอมซอยนะครับพริกเผาแล้วก็เครื่องปรุงรสนะครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของขั้นตอนการทำนะครับ เริ่มจากการที่เราตั้งน้ำไว้ก่อนนะครับแล้วเราจะลวกในส่วนของ ถั่วงอกก่อนนะครับ อันนี้น้ำของเราตั้งไว้ก่อนแล้วนะครับเราก็จะใส่ถั่วงอก นะครับใส่ถั่วงอกลงไปเลยนะครับ ปล่อยให้เขาเดือดก่อนนะครับ ถ้าคนชอบทานถั่วงอกสดก็สามารถทานได้นะครับ อันนี้เราลวกเพื่อจะ บางท่านอาจจะไม่ชอบกลิ่นของถั่วงอกนะครับเพราะว่าบางทีถั่วงอกก็คือทำมาจากถั่วเขียวบางทีเราอาจจะได้กลิ่นเหม็นเขียวนะครับเราก็เลยใช้วิธีการลวกเพื่อดับกลิ่นเขาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ เทเขาออกนะครับ ครับแล้วเราก็มานำใส่ถ้วยพักไว้นะครับ ใส่ถ้วยพักไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวจากนี้เราก็มาดูวิธีการลวกเส้นนะครับ ครับ หลังจากที่เราลวกถั่วงอกเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาลวกในส่วนของเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ เนี่ยนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ สองห่อครับ กดให้เขาจมน้ำนะครับ อันนี้เราต้องอาจจะต้องลวกให้เขาสุกมากกว่าปกตินิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องการทานที่มันสุกแล้วนะครับ เพราะเราไม่ต้องไปผ่านกรรมวิธีในการผัดหรือว่าอะไรแล้วนะครับ อย่าไปหักเส้นนะครับ เพราะว่าเส้นที่ออกมามันจะไม่สวยนะครับ จากนั้นนะครับ เนี่ยเส้นเราสังเกตดูได้แล้วนะครับ เราก็ปิดไฟนะครับ ตักขึ้นนะครับ นะครับ จากนั้นเราก็นำมาใส่ ในถ้วยนะครับ ที่เรา ลวกเอาไว้นะครับ ลวกถั่วงอกไว้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเส้นนะครับ แล้วเราก็พักเข้าไว้นะครับ ครับ ตอนนี้เราจะมาทำในส่วนของส่วนที่เป็นส่วนผสมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เอาน้ำซุปใส่ลงไปนะครับ ไม่ต้องมากนะครับ แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์นะครับ ก็เป็นเนื้อหมูสับลงไปรวนนะครับ อันนี้เราก็ใส่ข่าตะไคร้ลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวนิดนึงนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด อันนี้หมูสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟ จากนั้นเรามาทำในส่วนผสมของน้ำยำกันนะครับ ในส่วนของน้ำยำมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีนี่เลยนะครับ น้ำมะนาวนะครับ ใส่น้ำมะนาวไปเลยนะครับ สามช้อนนะครับ น้ำปลาครับ น้ำตาลครับ คนให้เข้ากัน ใส่ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็พริกป่นครับ ชอบเผ็ดก็ใส่ลงไปเลย จากนั้นให้เราตกแต่งจานนะครับ วิธีการก็คือ นี่เลยนะครับ ตักในส่วนที่เป็นของ เนื้อหมูที่เรารวนไว้นะครับ อย่างที่บอกคือเราทานเป็นแห้งนะครับ อาจจะมีน้ำได้ขลุกขลิกนะครับ โรยในส่วนของ ถั่วป่นนะครับ ต้นหอมครับ น้ำพริกเผาครับ อันนี้เพิ่มในส่วนของกากหมูนะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วทีนี้เราก็ ราดในส่วนของน้ำยำนะครับ ทีนี้เราก็มาตกแต่งจานนะครับ ใบมะกรูดนะครับ มะนาวถ้าใครชอบเปรี้ยวนะครับ ก็ทานใส่เพิ่มไป ตะไคร้ครับ ครับสำหรับเมนูต้มยำแห้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นแบบที่ใส่ ใส่ภาชนะนะครับ และอันนี้คือใส่ของที่สำหรับพร้อมจำหน่ายนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับสำหรับเมนูเส้นอีกหนึ่งเมนูนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับเมนู BC-BAT Online Class นะครับของวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพนะครับ แล้วกลับมาพบกับรายการอร่อยชัวร์กับครัวคุณหนึ่งเมนูเส้นนะครับ เมนูเด็กเส้นแล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ